โอเค
จ๋อมาแล้ว
ซูมก็ได้ซูม
อืมเก็บถั่วอาจารย์ทิ้งบ่ทิ้งกันนะครับของผมเลย
ซูม นั่งตรงนั้นน่ะหนูนั่งตรงนั้นน่ะอืม
จ๋อมาแล้ว
มอง ทิ้งมะม่วงเลย
จ๋อ
วันนี้ได้กิน ถั่วลิสง วันนี้จ๋อได้กินถั่วลิสง คุณโยม
อยู่กับจ๋อ
เอาถั่วลิสงมาฝาก
อืมอร่อยเลย อืมเข้ามาแปดคนแล้ว
มันขยับเข้ามาอีกได้นะ พอแค่นั้น
จ๋อมาเลย
ได้ไหม
อร่อยไหมจ๋อ
<laughs> กินเสร็จแล้วไปตดเนาะ ตดเหม็นแน่นอนเลย
อืม
ไปไหมครับ
จ๋อกลับมาแล้ว
เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะในช่วงบ่ายๆแล้วก็ได้มาอยู่กับจ๋อ
อืม จบ
กินแซ่บๆยามบ่ายๆคุณโยม อ่า
คนแป๊บเดียวคนดูเก้าเก้าเลย
นะ
ร้อยเอ็ดแล้ว เลยร้อยหนึ่ง
วันนี้กินถั่วลิสงคุณโยมนะกินถั่วลิสงนะ เด็กจ๋อกินถั่วลิสง <laughs> นั่งกินแตงโม กับอะไรไม่รู้เนี่ยพี่บอยให้กิน
มะม่วง
ม่วง ไม่มีอะไร เห็นไหมล่ะ เห็นยัง แกะกินเองนี่เอาเออแกะกินเองบ้างเออ นี่ นี่เป็นตับเลย
เออมีโยมเขาทักมาบอกว่า
เยอะเลย
จะพาหลานมาบวชที่วัดหนองยาว
<laughs> เอาไว้ปีหน้าโยมเนอะ
จ๋อน่ารักค่ะ มะม่วงต่อ
อยากกินมะม่วงแต่เป็นมะม่วงดิบอยู่เนี่ย มะม่วงสุกก็ไม่เอามาให้เว้ยมะม่วงสุกเยอะแยะเลย
มะม่วงมัน ตอนนี้มะม่วงมัน จ๋อขนเหลือง
ไปเอา ไปเอามะม่วงไป
โอ้ตัวไหน
ที่ห้องพระอาจารย์ นี่ใน ข้างข้างตู้เย็นน่ะเอาสุกๆเลยเด้อ นะลุงเน่นไปเอาให้คุณโยม นะเจริญสุขเจริญธรรมมาได้ญาติโยมนะ ตอนนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ หลวงพ่อจ๋อของเราก็ มานั่งกินอร่อยๆคุณโยม แล้วก็ให้กิน เมื่อสักครู่นี้ ให้กินถั่วลิสงนะ กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคุณโยม <laughs> กินหน่อยเดียวไม่กินเยอะ ยังไงเดี๋ยวเขากำลังไปเอา เอ่อ มะม่วงสุกมาให้นะลูกนะ อย่าบอกนะจะมานอนให้เกาอย่าง ต้องเลย ไม่มีเวลา อืม มากินรอก่อนลูกกินรอรอ รอบ้านเสร็จก่อนคุณโยม รอบ้านจ๋อเสร็จก่อน ตอนนี้บ้านจ๋อยังไม่เสร็จนะ อากาศร้อนคุณโยม อ่าเอามาเอาให้จ๋อแล้ว เอาไปให้จ๋อเลย แล้วยิ้มให้เนียนด้วย <laughs> ไม่ยอมยิ้มให้เนียนเว้ยอืม
จ๋อ
โอ้โอ้ ดูกินดู อร่อยไหมจ๋อ ฮะโอ้โห กินมวบมวบมวบเลยเว้ย อืม อร่อยขนาดนั้นเชียวเหรอ
เจ้าอาวาสดูแลจ๋อเองค่ะเหงา สาธุสาธุ
มงสุขคนโยมคนโยมเอามาถวาย
โยมให้จ๋อพระอาจารย์กินเอง
อืม
จ๋ออย่าหนีไปเที่ยวอีกนะ
ตาอร่อยเว้ย มงสุก อืม อร่อยเลยครับเนี่ย อร่อยไหมจ๋อ
น้องจ๋อกินมะม่วงมะม่วงอร่อยจ้า
มะม่วงแซ่บๆ
ย่านหมากัด
หวานเจี๊ยบเนาะ
นี่
มันสุกมากนะ
จ้า จ้า กินนมหยดเลยสาวบอกอะไรน้อยๆ
แซ่บ อร่อยเยอะ
ปากเหลืองเลย
จอเรา
บ้านจ๋อติดแอร์ไหม
ติดแอร์กิมกี
เออ บ้านติด น้องเนนช่วยดูแล จ๋อด้วย บ้านจ๋อต้องผูกเปลไว้ให้จ๋อด้วยนะคะ
จะกินแซ่บๆเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์ร้อนๆจ๋อร้อนไหมจ๊ะ
นะมาเพื่อจะให้เกาให้ดูแล้วนะ คือตรงนี้ ไม่ไม่มีใครท้าหรอก ไม่ ให้เนนเกาให้เหรอ
โอ้แมวผมกลัว ผมกลัว
เนนเกาให้ไหม
แมวผมกลัว
ไม่ต้องกลัว
กรงใหม่จะร้อนไหมคะกลางวัน
จ๋อ
จ๋อ จ๋อ
คิดได้อีก
ทำมุมทำมุมหลบฝนให้จ๋อด้วยนะคะ หากินมะม่วงด้วย
มือต้องนิ่งๆมือต้องนิ่งๆมือเขาจะตาลายอะไรบ้างก็ซูมอย่างนี้บ้างนะ มือนิ่งๆเห็นหน้าแล้วก็กิน
จออ้วนน่ารักจังเลย จ๋อ ถ้าอยากเห็นเราต้องไปฝั่งนี้
เอาไปเลย
จะไปดูจอหน้า
นั่ง
จ๋ออิ่มเลย หนึ่งคัน ไปไหนแล้วจ๋อ เอาไปไหนแล้วเอาเอาเอาดูดิ ไปไหนแล้วเอา ไปไหนต่อ หาอะไร นั่งอะไร นั่งทำอะไร จ๋อ นั่งทำอะไร มาปีนต้นมะพร้าวเอามะพร้าวไปกินหน่อยเร็ว จ๋อจะหนีไปเที่ยวตอนพระอาจารย์กับแม็กไปอยู่ไม่อยู่วัด หลงรักจ๋อ น้องเนยเสียงน่ารักจังเลยขอบคุณครับผม บ้านจ๋อเรียบร้อยยังครับจ๋อยังไม่เสร็จเลยครับ จ๋อยังอยู่วัดป่าอยู่ครับตอนนี้มาได้เลยครับตอนนี้ยังอยู่ นี่ใช่วัดเปล่าใช่ครับอันนี้ใช่วัดครับ จ๋ออ้วนจ๋อกินเก่งจังเลย จ๋อร้อนไหมจ๋อร้อนเปล่า ติดพัดลมไอน้ำหรือหลังคาที่มีสปริง น้ำจ๋อจะไม่ร้อน จ๋อยังอยู่วัดปะอยู่ครับตอนนี้จ๋อยังอยู่วัด นะอยู่ตอนนี้นะครับจ๋อ เราถามอยู่วัดเปล่า อยู่ อยู่ครับ จ๋อ อย่าดีไปเที่ยว ครับ อันนี้อยู่ตรง ถ้าเข้ามามันจะอยู่ตรงกุฏิไม้ครับอยู่ข้างล่างครับ มาเดินเดินเข้ามาตรงข้างล่างกุฏิไม้ได้เลยครับ เข้ามานี่ก็จะมาอยู่แต่แถวตรงบันไดตรงนี้ครับเนี่ย แต่แถวนี้เนี่ยเดินออกมาเนี่ยเข้าเข้าทางนี้ก็ได้ครับตอนนี้ที่งานครับแล้วก็จะออกมานี่แล้วก็จะเจอน้องจ๋อ แม็กไปยังยังไม่รู้เหมือนกันครับ จ๋อบอกเราให้พ่อแม็กไปก่อน ที่วัดร้อนไหมคะนี่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ถ้าตากแดดนี่แต่ถ้าตากแดดนี่ร้อนแน่เลยโอ้ต้องไปฝั่งนี้ จ๋ออะไรจะจับปัง อ่าขอบคุณครับผมมีพ่อเนมาคอยตอบขอบคุณครับผม แถวหลวงตาเปล่าไม่ไม่ใช่แถวหลวงตา มาแถวเนี่ยตรงกุฏิไม้ครับ แต่ตรงบ่อน้ำเนี่ยครับบ่อน้ำ แต่แถวนี้ครับ จ๋อไปไหนแล้ว หมาเยอะ หมาไม่เยอะมันเยอะแต่มันไม่ค่อยกัดไปไหนแล้วจ๋อ ไปแล้วเอา ไปแล้วอ๋อกินน้ำอยู่น้ำ จ๋ออิ่มยังกินน้ำอยู่ ไปว่ายน้ำเลยจ๋อร้อนเปล่า มามาขึ้นมาแล้ว เอาเอา ขึ้นไวด้วย เอาไปไหนต่อ นั่นทำไร ไม่มีใครเกาให้แล้วนะกลัวแล้ว อ๋อตรงมันมันกันไม่ได้ครับ มันต้องไปหาที่ อ๋อครับผมขอบคุณคำแนะนำครับผม ไปไหนแล้ว นี่นี่ไปหาของกินต่อ นั่งว่านั่ง นั่งเรื่อยๆจ๋า จ๋า จ๋า เอาไปไหนแล้วเอา จ๋า ไปไหนไปไหน เอาเอา ตัวย้อนใหญ่ จ๋อสบายดีไหมสบายดีครับก็บางทีก็ไปตามหมู่บ้านนิติกรครับแล้วก็ สองสามวันกลับมาทีแต่ตอนนี้มาเข้ามาสามวันติดเลยครับ ก็มาตั้งแต่วันมาวันแรกแล้วก็มาวันที่สองแล้วก็มาวันที่สามวันที่สามก็คือวันนี้ครับ มาสามวันติดแล้วเนี่ย อืมไปไหนเอาเอาไปไหน เอา เอาไปไหนแล้ว มีนมเปรี้ยวให้จ๋อไหมคะคุณนี่ไม่มีเลย ไม่เกาให้เดี๋ยวหนีไปอีกหนีไปแล้วอืม ไม่กล้าเกา กลัว ง่ำ จ๋อ หาหน้ามาซอยมาหาคุณโยม อืม เนี่ย จ๋อ จ๋อ เอาหนีแล้วไม่มีคนเกาให้ จ๋อทำอะไรอยู่หลังต้นไม้อะ ไข่ย้อยอืม นี่จ๋อ นี่จ๋อ หน้าตาเหมือนนกอุ้งเลยจ๋อเอาไปไหนแล้วเอาเอาเอาไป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 ไหนเอา อ๋อหิวน้ำกินน้ำกินน้ำกินน้ำ คงไปพักแล้วไปไหนต่อนู่นไปที่ทำงานด้วยไปดูกรงไปกรงใกล้เสร็จแล้วไป ไปดูไปกินต้นไม้นี่ กินต้นไม้นี่ นี่ นี่กินต้นไม้นี่ สงสัยช่วงนี้มีทุเรียนจ๋อเลยกิน เอ้ยจ๋อชอบกินเลยไม่ไปไหนใช่ไหมคะน้องป้อนเห็นโอ้น่าจะใช่เมื่อวานก็กินไปอยู่ กินเมื่อวานกินมังคุด กินทุเรียน โอ้ยตามไม่ทันแล้วจ๋อ ไปนู่นไปนี่ตามไม่ทันแล้วจ๋อ นู่น อู้เดินไวนี่ เอา จ๋อเขาเรียกแล้วไป เฮ้ยจ๋อฉันกลัว นะเด็กคนนี้ไม่กล้าเกาแต่พูดเก่งน่าดูไปไหนแล้วไปโบสถ์ทำไมจะไปสวดมนต์นะ โอ้ยจ๋อ พูด ไปไหนแล้ว เฮ้ยจ๋ออยากแยกเขี้ยวให้ฉันเป็นคนไม่ดี โอ้ยผมกลัวจ๋อ จ๋อมันแยกเขี้ยวใส่สองรอบสามรอบแล้วน่ะ เอาไป ไปไหนแล้วไม่กล้าเดินตามเลย จ๋อ จ๋อ อุ้ย ไปไหนแล้วไม่กล้าตามเลย ดัก นู่นไปนู่นเลย อุ้ย พี่แม็กรอนู่นเลย อืม นู่นโอ้ยเดินตามไม่ทันเลย อืมเดินไวแท้
ใช่รองเท้าล่ะ
อืม
ฮะ
ไปไหนแล้วนู่น โอ้ยเดิน ฮะ
เดี๋ยวทีมก่อนจะเข้าไปเอาตังค์
เรียกเจ้าผมเหรอ
นี่ที่ใครแบบไหนบ้าง
ผมไม่มีตังค์
ว่าพี่กิน
เฮ้ยดูลิงจ๋อ
พี่ว่า
เฮ้ย
พี่ เห็นไหม
จ๋อยิ้มให้เนน
ไอ้จ่ายตังค์ให้หน่อยนะ
น้องเดินเร็ว
แบบเนี้ย
นอนแล้ว
อันนี้เท่าไหร่จ่ายด้วย
เอ๊จ๋อนอนอยู่นี่เลยคะ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปมันขู่นี่ นี่จ๋อ จ๋อ
จ่ายตังค์เลยนะตลก
เนนกลัวลิงใช่ครับกลัวลิง
ไม่ไม่ผมผมจะถ่ายต่อ
อ่าให้ติม
ไอ้เนี่ยไอ้ติมมาเร็วมา ติมมา ไอ้ติม เอาไม่กินติมเลย อันไหน ติมแล้วเนี่ย
เจ๊ติมไหมจ๋อ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวติมมาให้นี่ ไม่กินอีกกินยังไงได้วะ
กินเองเลย อื
อร่อยนะ
มกินเองเลย
มันไม่กินไง
อืม เอาคันแล้วเกาให้หน่อยพี่แม็ก
เอา อร่อยนะ เอาเลย เออ
เออทิ้งด้วย
เอาไปกินทิ้งทำไม
มากิน
โอ้ยจะได้ของเว้ยไอติมมันนะ
เฮ้ยจ้ะน้ำมามองฉันอย่างนี้สิ
ทิ้งละ เออทิ้งเลยติม
อืมตายแล้ว
เครียดหรือเปล่างอนใครวะเนี่ยงอนนี่หรือเปล่า
มันกินอิ่มแล้ว
กินอะไรมา
มันกินมะม่วงทั้งมังเอ้ยทั้งถั่วทั้งอะไร
มา
ก็ไปถ่ายฝั่งนู้น แต่เราก็ไม่กล้าเข้าไปซะด้วยสิ เด็กโดนลิงกัดไอ้นี่ก็ว้าวุ่นเลย
ความน่ารักครับ
จ๋อง่วงนอนอยากนอน ร้องอิ่มอยากนอนแล้วสามเณรระวังจ๋อกัดนะครับครับผม
นี่ไปแล้วครับเอาไอติมไม่กินไม่กินไปแล้วครับผมสงสัยงอน สวัสดีครับ กินละไอติมอะ เร็ว ไอติมเหรอ
ลูบหางลิงเลยครับจะกินเร็วโอ้ย นักลูบหางเลยตามโยมบอก
ทำไมอ่ะเขาทำตามจะบอกเลย ฮะ
งอนแล้วอิ่มแล้ว
งอนแล้ว ไอติมมาเนี่ย กะทิอันนี้ เร็ว กินนี่
แม่ผมกล้องไม่นิ่งเลยครับผม
เอ๊ะคือต้องนิ่งๆดิ
นิ่ง มันไม่นิ่งผมกลัว แล้วทิ้งจอผมไว้ทิ้งจอไว้กับผมคนเดียวเนี่ยนะ อ๋อ อากาศร้อนจ๋อคงหงุดหงิดค่ะปล่อยเขาก่อนเถอะค่ะน้องง่วง เอาไม่กินไอติมแต่กินคุด แมงอะไรเข้าตา เขาง่วงนอน
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกเลย
พระอาจารย์ไม่อยู่ใช่ไหมเณรต้องเอาใจจ๋อเฮ้ยต้องเอาใจจ๋อดีๆ นะ เกาพุงให้จ๋อทุกคนเกาพุง ไม่หิวปล่อยให้นอนเถอะครับ เกาท้องหน่อยครับเณร
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมล่ะกินไหมเนี่ย เห็นไหมถ่ายเห็นไหม
จ๋อร้อนไหมคะอืมนอนกินน่ารักมากค่ะ
เห็นพี่ไหม เห็นไหม
อืมฟูไม่จ๋ออยู่ อืม สบายแท้ สบายเลยอะ หนึ่งคัน
ทำยังไง ไปแล้วจะกลับแล้วไปแล้ว
โอเค
ไปเด้อ บางทีก็ไปกินไปแล้วเด้อ
ไปนี้นะครับโยม ไปแล้วจอให้จอไปพักแล้วบ๊ายบายนะครับโยม ไป บ๊ายบายจอบ๊ายบายจอกัน อ่าบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับที่มาดูจอในวันนี้ เดี๋ยววันหน้าจอมาเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูอีกนะครับ โอเคไปแล้วนะครับ บ๊ายบายจอ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับ ในถ้าวันไหนจอมาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พระอาจารย์ไลฟ์สดครับบ๊ายบายครับเจริญพรครับโยม